กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ดิฉันนางวรารัตน์อติแพทย์ ในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรม และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุดขอกราบเรียนต่อที่ประชุมให้ทราบว่าตามที่ที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่ ยี่สิบห้า สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุดจำนวน ห้า คนคือ หนึ่ง นางพรทิพาสวัยสุวรรณวงศ์ สอง นายวรวิทย์สุขบุญ สาม นายเชิดชูรักบุตร สี่ นายบุญเสริมนาคสาร และ ห้า นายสำริสมสมฤทธิ์ชัยวงศ์โดยมีกำหนดระยะเวลาปฏิบัติงานภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่วุฒิสภามีมติตั้งคณะกรรมาธิการสามัญซึ่งครบกำหนดในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการสามัญได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผลการดำเนินการรวมทั้งข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระบวนการคัดเลือกบุคคลให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่ได้รับจากเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองในคราวร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการสามัญได้ระบุรายละเอียดไว้ใน รายงาน เอกสารประกอบการพิจารณารายงานเปิดเผยซึ่งได้จัดส่งให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาเพื่อพิจารณาล่วงหน้าแล้วและคณะกรรมาธิการสามัญจะขอชี้แจงสรุปผลการดำเนินการซึ่งได้จัดทำเป็นรายงานลับตามที่ได้กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยสิบ วรรคสอง ท่านประธานที่เคารพ ก่อนจะนำเสนอรายงานลับต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการสามัญขอให้มีการประชุมวุฒิสภาเป็นการลับตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยสิบสอง วรรคสอง จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาค่ะ